ก็รู้ว่ารักของเธอที่มี ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ฉัน และไม่มีวันอื่นเลยและฉัน ที่แกล้งทำเป็นสบาย ที่จริงไม่ไหวเหมือนคนป่วยและใกล้ตายและไม่มีอะไร จะรักษาได้เลย ไม่ต้องกลัวจะไม่ทำให้เธอต้องลำบากไม่ถามอะไรเลยเพราะฉันรู้และฉันก็เข้าใจ ไม่ใช่เพราะเธอไม่ใช่เพราะฉัน ไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้นไม่ต้องหาเหตุผลแค่มองตากันก็รู้แก่ใจ ไม่ต้องยื้อไว้ไม่ต้องทนฝืนบอกลาแล้วจบกันไป อะไรที่ดีก็เก็บ อะไรไม่ดีก็โยนทิ้งไป จากนี้ ก็ขอให้เธอโชคดี อะไรที่ฉันทำไม่ถูกใจ ก็ขอให้คนใหม่เป็นอย่างที่เธอต้องการต้องกัน ไม่ต้องกลัว จะไม่ทำให้เธอต้องลำบากไม่ถามอะไรเลยเพราะฉันรู้และฉันก็เข้าใจ ไม่ใช่เพราะเธอไม่ใช่เพราะฉัน ไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้นไม่ต้องหาเหตุผลแค่มองตากันก็รู้แก่ใจ ไม่ต้องยื้อไว้ไม่ต้องทนฝืนบอกลาและจบกันไป อะไรที่ดีก็เก็บ อะไรไม่ดีก็โยนทิ้งไป อย่าได้สนกับความรู้สึกของฉันอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไป อย่าทนอย่าฝืนใจไม่ใช่เพราะเธอไม่ใช่เพราะฉัน ไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้นไม่ต้องหาเหตุผลแค่มองตากันก็รู้แก่ใจ ไม่ต้องยื้อไว้ไม่ต้องทนฝื นบอกลาและจบกันไป จากนี้ถ้าเธอมีคนใหม่บอกฉันเพียงคำเดียวได้ไหม แค่บอกให้ชัดเจน
อ่ะ ขอบคุณครับผม ไอตอนเดิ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 นอยู่นี่ไม่เท่าไหร่นะพอขึ้นมามันตื่นเต้นก็ไม่รู้นะ
อ่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีคร
ครับ สวัสัดีครับ
บ
บางคนบอกว่าวันนี้ผมทำผมมาเหมือนคุณ ที่เอาผมลงมาอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นการสลับเปลี่ยน
คือ
character
เออแล้วคุณก็ทำผมทรงผมมา
นะฮะ <laughs> อ่าวันนี้ก็ดีใจมากนะครับผมได้มาร่วมงานกับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับก็
ใช่ ทำให้ผมมีความรู้ขึ้นมาเยอะเลยครับอันนี้เรื่องจริง
ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะฮะ
ใช่ไอ้จริงๆปกติไม่รู้เลยเรื่องดาว
ถูกต้อง
จริงๆแล้วพอได้รู้ว่าเออเฮ้ยมันก็มันก็มันก็สนุกดีนะอะไรอย่างงี้เออ
ใช่ ที่สำคัญครับได้รู้น้ำหนักตัวเองด้วย
ครับ
เราจะสามารถเลือกดาวได้ถูกนะครับว่าใครที่กินค่อนข้างเยอะ
ไม่ จริงๆมันหนักเสื้อผ้ามันหนักเสื้อผ้าลอง
ก็ไปอยู่นู่น อ๋อ
ให้ถอดรองเท้าเสื้อยีนแล้วก็เสื้อแล้วก็กางเกงหรือกางเกงในตัวเดียวมันจะเบามากเลยนะ
อ๋อ อ๋อ อย่าเหลือเลยถ้างั้นเอ
เออ
อ่าอ่าอ่า วันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงเดียว
ไม่ดีกว่านะ
<laughs> วันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงเดียวนะฮะ มีเพลงเดี่ยวมามอบให้ฟังเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวมาฟังกันครับ ช่วยกันร้องด้วยนะครับ เพราะว่าเพลงนี้เอาไปร้องหลายงานอยู่นะฮะ เดินไป ทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาให้ ที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันได้ฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ อยากเจอเธอเหลือเกิน เพราะก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดในหลายอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมันนึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจ และคอยพูดออกไปทุกสิ่งที่อยู่ในใจฉัน ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันได้ฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ ขอ ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันได้ฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันพบกับมาริวเลยครับ
ก็เดินเข้าเดินออกนะ
จากวันนั้นที่คบกับเธอ จิตใจฉันค่อยๆสลาย ฉันก็เหมือนคนตายที่ยังคงหายใจ คำว่ารักที่มอบให้ฉัน แต่แววตามันมอบให้ใคร แม้ซ่อนมันยังไงปิดไปก็รู้ทางว่าเธอยังไม่ลืมยังไม่ลืมยังไม่ลบเขาที่เคยคบเคยซึ้งเคยแค่ เขาที่ตัวฉันคงแพ้ทำมารักเธอ คืน ฉันได้แต่ฝืนกล้ำกลืนน้ำตาเท่านั้น บอกให้รักจากหัวใจเท่าไร เธอก็คงไม่รู้สึก ลึกๆเธอเอานั้นนึกถึงเขาคนเดียวใช่ไหม ต้องให้ทำสักเท่าไร ว่าเธอ เธอจะได้มาเห็นใจ จะรู้บ้างไหมว่าฉันก็มีตัวตน ก็ฉันรู้ว่าเธอแอบตามเฝ้าติดตามเรื่องเขาเสมอ ฉันต้องแกล้งทำเหมือนแกล้งทำไม่เห็น แต่ ก็ยังหวังว่าคงไม่นานเธอจะรักฉันได้เสมอ แม้ว่าความจริงมันแค่มองไม่เห็น ทาง เพราะเธอยังไม่ลืมยังไม่เลือนยังไม่ลบเขาที่เคยคบเคยซึ้งเคยแค่ เขาที่ตัวฉันคงแพ้ทำมารักเธอ คืนฉันได้แต่ฝืนกล้ำกลืนน้ำตาเท่านั้น ต่อให้รักจากหัวใจเท่าไร แต่เธอก็คงไม่รู้สึก นึกนึกจะเอานึกนึกถึงเขาคนเดียวใช่ไหม ต่อให้ทำสักเท่าไร ว่าเธอ เธอจะได้มาเห็นใจ จะรู้บ้างไหมว่าฉันก็มีตัวตน เธอก็คงไม่รู้สึก ตอนนี้ขอดังพร้อมกันครับผม one two three ต่อให้ทำเท่าไร เธอ เธอจะได้มาเห็นใจ จะรู บ้างไหมว่าฉันก็มีตัวตน โอ้ จะรู้บ้างไหมว่าฉันจะคิดไหมว่าฉัน มีความรู้สึก
อ่าครับผมเมื่อกี้ก็เพลงรุ่นพี่เรานะฮะคนไม่รู้สึกครับผม
ขอบคุณครับผม
นะโอเคนะนั่งฟังเพลงปกติ
ไปไหน
เชิญฮะเชิญฮะ
โอเคฮะ
เชิญ
อ่า
อ่า
เมื่อกี้
ว่า
เพลงที่ร้องไป
อ่า
มีเพลงอะไรบ้างเพลงเดี่ยวเพลงของเบนคือความคิด
อ่าครับ
ของมาริวคือ
ไม่รู้สึก
โอเค
อ่ะแล้วทำได้นะทำไมอ่ะ
ไม่ก็ชื่อเพลงไม่รู้สึกของพี่ต้นถูกไหม
อ่า
ซึ่งอีกหนึ่งเพลงที่เราภาคภูมิใจก็คือเพลงไม่ใช่เพราะใครเพลงแรกใช่ไหม
ช่วย ช่วยอธิบายว่าถามทำไม
ฮะ
ก่อนได้ไหม
ก็ถามเพื่อจะเข้าเพลงไงว่าเราร้องเพลงอะไรไปบ้าง
อ่า
ซึ่งเพลงแรกของเราที่ร้องไปเนี่ยมีความภาคภูมิใจมาก คือเอาตรงๆนะ
อ่า
เมื่อกี้ลืมพูดไง
อ๋อ
<laughs>
คือขึ้นมาแล้วก็ร้องเลยอะไรเลยใช่ไหมก็เพลงนี้ก็ของเบนซ์อยากจะพูดอะไรกับพี่ๆแฟนคลับเขาไหมเกี่ยวกับว่าเอาความเพลงความคิดมาให้
เออ อ๋อก็เตรียมมาครับผมเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นศิลปินนะครับอารมณ์ไหนนะครับมีมีหน้าที่ถ่ายทอดอารมณ์อยู่แล้วนะครับศิลปินอารมณ์ไหนก็รับรับอารมณ์ของศิลปินไปแบบนั้น <laughs> จับ
อ่า อ่าเช่นเช่นเดียวกันก็แบบอารมณ์แบบ คนไม่รู้สึกอะเนาะ
เออ
เออ นะ
เอ๊ะ อ่ะแต่ว่าเพลงไม่ใช่เพราะใครแน่ๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับฝากเพลงไม่ใช่เพราะใครไปด้วยนะฮะผมไป
เราก็ ใช่ครับผม ครับผมก็ดาวน์โหลดกันได้แล้ว
ดาวน์โหลดไปฟังกันได้นะครับดอกจันสี่เก้าสอง
ใช่
สองสี่สี่หนึ่งสองเก้านะครับโทร
หนึ่งสองเก้าครับผมหรือว่าบางคนถ้าเกิดว่าใช้แอปพลิเคชันของ True Music ก็สามารถดาวน์โหลดได้เช่นกันนะครับ
อ่า ถูกต้องครับ
นะฮะ
ซึ่งวันนี้
เราไม่ได้มีมาแค่สามเพลง
เรามีมาทั้งหมด
ห้า
ถูกต้อง เหมือนรู้ไงเพราะว่าจริงๆเป็นสคริปต์เหมือนกัน
อ่าและ
<laughs> จะจบแล้วอ่ะ
อ่า
เหลืออีกหนึ่งเพลงนะครับก็อยากให้ทุกคนร้องด้วยกันเพลงนี้ก็เป็นเพลงความหมายดีๆอีกหนึ่งเพลงของพี่ว่าน
ถูกครับผมแล้วก็คือทุกคนร้องได้แน่นอนครับเพราะว่าเพลงนี้ค่อนข้างที่จะมีความลึกซึ้งในเพลงนะ
แมสด้วยเพลงเพลงพี่เขาดังมากมีใครพอจะทราบไหมครับว่าเพลงอะไร
ใช่ ใช่ อะไรนะ
<laughs>
อยู่มารู้
ติดกลับแล้ว
เล่นเล่นกันตรงนี้ได้เหรอ
ติดกลับมากเลยอ่ะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงสุดท้ายของพวกเราทั้งสองคนครับ
ครับ
ขออนุญาตเดินทางนี้นิดนึงนะครับ
ฉากเก่าๆยังจำไว้ในใจ เคยรักเธอยังไง รักเธอดังเดิม ภาพทุกภาพยังตามติดอยู่ไม่หายไป เสียงหัวเราะทั้งความอ่อนไหว เจ็บปวดรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหวไม่อยากทำร้ายใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหมจะขอรอเธออย่างเดิม เธอ อยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ รอ อยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี สิ่งใหม่ๆไม่เคยเข้ามา คงไม่มีเวลาหางานเพียงใด แค่พรุ่งนี้วันเดียวที่ตื่นมาหายใจ และเรียกร้องรอเธอกลับ
มาร่วมกันร้องเพลงนี้เร็ว มา
เจ็บปวดรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว
ว่าไง
ไม่อยากจะรักใคร มันยังไม่พอมีใครใช่ไหม จะขอรักเธออย่างเดิม เธออยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ รออยู่ไม่ไปไหน ผ่านฉันไป ไม่ได้ดี ความทรงจำที่ดีฉันคอยมันไม่หายไป แต่เธอคงจะลืมเมื่อเธอมีใคร ได้เวลาที่มีใคร แต่แตกต่างกับใจของฉัน ที่ยังรอเพียงเธอ เหมือนเดิม ยังรอ อยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณ ที่นะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะมาริวกับเบนจีมากเลย
ขอบคุณครับ
โอ้โห บันเทิงโดนใจได้ทั้งสาระความรู้ไปกันเต็มๆเลยเป็นไง
ครับ
ได้รับความรู้
ครับความรู้จริงๆนะ
แน่นเลยใช่ไหมคะ
แน่นเลยครับผม
รู้เลยอ่ะดาวเคราะห์มีกี่ดวงนะ มีกี่ดวงนะแอ
แปดดวง
อ่า
เห็นไหมเก่งจริงๆอ้าวไม่เป็นไร
อย่าถามว่ามีอะไรบ้าง ดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวอังคารดาวดวงดวงจันทร์ดวงอาทิตย์
เออ
นับตั้งแต่เสาร์ถึงอาทิตย์น่ะง่ายกว่า
ดาวพลูโตดาวยูเรนัสแล้วก็โลก
เออได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้เซอร์ไพรส์เยอะแยะเลยนะ
อ่ะเรียง
อะไรนะ
เรียงเรียง
เรียงอีกเหรอ
เรียงการเรียงการไม่เป็นไร
โอเคโอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็ไปศึกษาที่บ้านเออนับจากเสื้อนี่ก็ได้เนี่ยเสื้อมีครบเลยอ่ะเผยเผยเสื้อหน่อยดิเผยเสื้อหน่อย
ครับ
ไหนดูเนี่ย
นี่ ว่าไม่ใช่ละ
อ๋อ
ไอ้ดาวเมื่อกี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะดาวดาวที่เก้าใช่ไหม
ไม่ได้
อันนี้มันอันนี้หลุมอุกกาบาตหรืออะไรครับพี่
แกล้งค่ะสองคนนี้น่ารักเนาะโอ้ยแกล้งกันเหลือ
เออ
อันนี้ก็น่ารักนะ
เกิน นี่นี่ไง
ไอจีเต้นตลอดเลย
เออนี่ไงเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นเป็นมาสคอตของเรามาสคอตของเรานะคะเด็กๆชอบมาจับเล่นกันอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพกันอ่ะฝากทิ้งท้ายไว้เล็กน้อยเมื่อกี้ฝากผลงานตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะคะมีผลงานเพลงนอกจากผลงานเพลงเนี่ยมีผลงานอื่นๆอีกไหมเอ่ย
อ่า ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับก็มีซีรีส์ที่เราเล่นด้วยกันนะครับซีรีส์เรื่องนี้เบนซ์เป็นคนเขียนบทเองด้วยนะครับฝากไว้ด้วยกับ
ใช่ ครับ
The Happiness Series ในตอนความรักครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
ไงก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆด้วย
อ่า
ครับ
นะเพลงเพราะ
แล้วก็มีละครนะครับผมนางฟ้าไร้ปีกนะครับทางช่อง True for You นะครับผมยังไงก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะอ่ะฝากทิ้งท้ายนิดนึงอ่ะอยากให้เชิญชวนแล้วก็ฝากให้พูดอะไรนิดเล็กน้อยเกี่ยวกับบูธของสดรนิดนึงค่ะ
ครับ โอเคฮะก็จริงๆก็ใครที่มาในงานวันนี้นะครับได้มาหาความรู้แล้วเนาะก็ฝากนะครับกลับไปแชร์กันด้วยนะครับผมบอกต่อๆกันนะครับ
ใช่ ครับ
อย่างอย่างบูธนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหมือนมาท่องระบบสุริยะ
จริงจริงใช่
นะครับผมได้มาเห็นแบบสองกล้องโทรทัศน์แบบขนาดที่เป็นขนาดจริงๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายเลยนะครับภายในบูธก็ฝากบอกต่อๆกันด้วยนะครับ
อ่า ใช่ครับ
อ่าค่ะ
ครับ อ่ะก็ฝากไปหมดแล้ว
ต่อที่ไหนที่ไหน
<laughs> ครับผมก็อ่า
มีถึงวันไหน
ตั้งแต่ สิบแปด นี้นะครับถึง ยี่สิบแปด
อ่า
นี้นะครับยังไงก็มากันเยอะๆนะครับผมที่ Impact นะครับผมนะก็ไม่ใช่มีแค่บูธนี้บูธเดียวยังมีอีกหลายบูธแต่ว่าบูธนี้เนี่ยจะให้ความรู้อย่างดีเลยในเรื่องระบบสุริยะจักรวาลเลยครับผม
อืม ใช่แล้ว
เรื่องดาราศาสตร์นั่นเองนะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองเป็นอย่างสูง
ใช่ ครับ
ขอบคุณคร
นะคะ
ครับขอบคุณคัรับ
บ
วันนี้เราก็มีของที่ระลึกจะมอบให้นะคะงั้นขอเรียนเชิญคุณจุลดาขาวสะอาดค่ะเป็นผู้อำนวยการนะคะทางฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะกลุ่มงานประชาสัมพันธ์อาวุโสนะคะได้มอบของที่ระลึกตัวนี้เป็นหมอนนะคะ หมอนเขาเรียกหมอนมือซุก เอามือซุกดูซิเอามือซุกดูซิ ซุกได้ไหมซุกได้ไหม นี่สร้างความอบอุ่นนิดนึงนะคะเอาไปซุกกันสองคนเนาะเอาไปนอนกอดกันสองคนนะคะ
อ๋อกอดหมอนใช่ไหมฮะ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะหมอนอุ่นๆนิ่มๆอ่าแล้วก็จะเชิญน้องเอิร์ธนะคะแล้วก็พี่
ครับ
นาลุนะคะขึ้นมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับเราด้วยอ่าเชิญค่ะ พี่เอิร์ธแล้วก็ น้องนาลุนะคะ เรามาลุ้นกันว่านาลุจะขึ้นมาได้ไหม โอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะได้ไหมเออได้นะคะ อ่ะ น่ารักเหลือเกิน
ผม อยากรู้ว่าคนใส่สูงเท่าไหร่พี่
น่ารักน่ารักแอบอ่ะค่ะอ่ะถ่ายรูปร่วมกันนิดนึง ค่ะ อ่ะกดไลค์หน่อยกดไลค์ท่าประจำของนาริสของเรานะคะสดรนะคะอ่ะนารุกดไลค์หน่อยสินารุ เนี่ยนะคะท่ากดไลค์ของนารุของเขานะคะใครรักใครเอ็นดูก็ไปถ่ายรูปกับเขาได้นะคะ อ่าอีกรูปหนึ่งค่ะอ่าเฉพาะหนุ่มๆนะคะ นี่นะคะติดตามผลงานของทั้งสองท่านนะคะทั้งเบนจิและมาริวได้นะคะ อะไรอะไรอะไรคะอะไรคะ
อ่าโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะ
อ่าโอเค
ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบพระคุณมากเลยค่ะเจอกันใหม่
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
ฮะ
นะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีนึงอ่ะวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
เออมันกระโดด